เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับคลิปนี้ EP นี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลามากเลยนะครับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทักเข้ามานะครับครูโด่งเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อผมมีครับหนูมีค่ะ พอเราทักทายเข้าไปนะครับส่งรูปภาพมาเราทักทายเข้าไปเป็นเหรียญที่เราไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ เช่นเดียวกับคลิปนี้นะครับครูโด่งประกาศรับซื้อเหรียญ1 บาทของในหลวงรัชกาลที่10ไปนะครับเหรียญนั่นจะเป็นปีพุทธศักราช 2562 ตอนนี้ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับฟังช้าๆชัดๆอีกหนึ่งครั้งนะครับเหรียญ1 บาทในหลวงรัชกาลที่10ปีพุทธศักราช 2562 ใครมีเหรียญ1 บาท พระเศียรตรง ปี 2562 ครูโด่งรับซื้อ 1,500 บาท แพงกว่าที่อื่นนะครับรับซื้อเนี่ยแพงกว่าที่อื่น นี่ครับผมที่อื่นก็อยู่ที่800ถึง 1,000 บาท บางทีอาจจะน้อยกว่าด้วยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องฟังอีกครั้งนะครับใครมีเหรียญ1 บาทในหลวงรัชกาลที่10พระเศียรตรง ปี 2562 ครูโด่งรับซื้อ 1,500 บาทนะครับ นี่ครับผมมีหลายคนนะครับเข้ามาทักพอมีเสร็จปุ๊บไม่ได้เป็นพระเศียรตรง1แล้วนะครับไม่ได้เป็นพระเศียรตรง2เป็นเหรียญปี 2561 แล้วต้องการขาย 1,500 บาท ปี 2561 ปัจจุบันไม่ถึงนะครับอยู่ที่800ไม่เกิน 1,000 บาทนะครับเนื่องจากว่าค้นพบค้นเจอเยอะ แต่ปี 2562 เนี่ยครูโด่งรับซื้อ 1,500 บาท ทำความเข้าใจกันเนาะเอาง่ายๆสั้นๆเลยถ้าเกิดใครมีติดต่อมาที่โด่ง SC 2375ซึ่งเป็น LINE ID แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin มีจริงรับซื้อจริงแน่นอนครับสำหรับวันนี้เอาง่ายๆสั้นๆนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Yeah. It gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends.